ก็ปอกใส่ปากด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะคะ มาช่วยแม่ย่านะคะ ปอกขนุนจ้า เตรียมของนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ไปทำมากค่ะทุกคน อาสามาปอกขนุนนะคะ วันนี้ ปอกไปเลยจ้า แล้วก็คัดพวงสวยๆนะคะ ไปทำบุญนะจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองลูกนี่จ้าสวยๆนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้าปลานะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงเด้อทุกคน ยั่วๆจ้าข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงอกล่องนะคะ แล้วก็จะมีหน้าไม่ได้ทานหรอกข้าวค่ะ ทานขนุนไปแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ ก็อร่อยและหวานเผ็ดก็ปอกใส่ปากด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะคะ มาช่วยแม่ย่านะคะ ปอกขนุนจ้า เตรียมของนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ไปทำที่งานจ้า ไปปอกที่งานนะคะ เวลาจะถวายพระจ้า ไม่งั้นเดี๋ยวมะม่วงจะดำนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะแกะไปเรื่อย ๆ นะคะ แกะไปก็เมาส์มอยไปจ้า ทุกคนนี่ทำบุญนะคะ หรือไปไหว้นะคะ นี่เลยเตรียมไปเรื่อย ๆ นะคะ ก็มีเวลาเรื่องกินเรื่องคุยนะคะ เรื่องกินมาก่อนอันดับแรกนะคะ น่าจะอิ่มก่อนนะคะ ทุกคนน่าจะไปค่ะนี่จ้ะหน้าที่ของกระติบปอกขนุนนะคะ วันนี้ก็เป็นงานบุญนะคะบุญทำบุญตายายนะคะ ปู่ย่านะคะ ไม่ได้ทานหรอกข้าวค่ะ ทานขนุนไปแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ ก็อร่อยและหวานค่ะหอยนะคะ ก็จะแบบว่านึ่งนะคะ ต้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเอาเชือกออกให้เรียบร้อยจ้า อาสานะคะน้องสาวนะคะ จะเป็นคนใหญ่ ๆ ได้เยอะมากเลยค่ะ แจกญาติพี่น้องด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้กล่องนี้ใส่ถวายพระนะคะ ใส่ถวายพระทำบุญจ้าแม่ย่าจัดใส่กล่องเองค่ะ สวัสดีจ้ากระติบจะพามาปอกขนุนจ้าสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน วันนี้เราจะพามาปอกขนุนไปงานบุญกันจ้า เดี๋ยวขอชิมก่อนเตรียมของส่วนอื่นจ้า นี่จ้าทุกคนกระติบก็ปอกขนุนนะคะ ก็ที่งานจ้าไปปอกที่งานนะคะ เวลาจะถวายพระจ้าไม่งั้นเดี๋ยวมะม่วงจะดำนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะแกะไปเรื่อยๆนะคะ แกะไปก็เมาส์มอยไปจ้า ทุกคนนี่พ้าหอยนะคะ ก็จะแบบว่านึ่งนะคะ ต้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเอาเชือกออกให้เรียบร้อยจ้า อาสานะคะน้องสาวนะคะ จะเป็นคนที่กระปอกใส่ปากด้วยนะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะคะ มาช่วยแม่ย่านะคะ ปอกขนุนจ้า เตรียมของนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ไปทำที่งานจ้า ไปปอกที่งานนะคะ เวลาจะถวายพระจ้า ไม่งั้นเดี๋ยวมะม่วงจะดำนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะแกะไปเรื่อยๆนะคะ แกะไปก็เมาส์มอยไปจ้า ทุกคนนี่ สวัสดีจ้ากระติบจะพามาปอกขนุนจ้าสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน วันนี้เราจะพามาปอกขนุนไปงานบุญกันจ้า เดี๋ยวขอชิมก่อนงานบุญจ้า นี่จ้ะหน้าที่ของกระติบก็ปอกขนุนจ้าทุกคน ส่วนน้องสาวก็ทำกับข้าวจ้าทุกคน น้องสาวนะคะ ก็เดินทำกับข้าวแล้วก็มากค่ะทุกคน อาสามาปอกขนุนนะคะ วันนี้ ปอกไปเลยจ้า แล้วก็คัดพวงสวยๆนะคะ ไปทำบุญนะจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองลูกนี่จ้าสวยๆนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้าปลานะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงเด้อทุกคน ยั่วๆจ้าข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงอกล่องนะคะ แล้วก็จะมีหน้าเครื่องไหว้นะคะต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปูนะคะ ปูกุ้งนะคะบุญนะคะ หรือไปไหว้นะคะ นี่เลยเตรียมไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีเวลาเรื่องกินเรื่องคุยนะคะ เรื่องกินมาก่อนอันดับแรกนะคะ น่าจะอิ่มก่อนนะคะ ทุกคนน่าจะมากค่ะทุกคน อาสามาปอกขนุนนะคะ วันนี้ ปอกไปเลยจ้าแล้วก็คัดพวงสวยๆนะคะ ไปทำบุญนะจ้านี่จ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองลูกทำบุญงานบ้านย่าค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปงานบ้านย่ากันนะจ้าทุกคน นี่จ้าเช้านี้ตอนตี 4ก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะต้องไปทำ <laughs> ได้มาไหว้ด้วยค่ะ โอ้โห นี่จ้าทุกคนแล้วก็เตรียมมะม่วงนะคะ ด้านหลังเตรียมมะม่วงอยู่ค่ะ ยืนเตรียมมะม่วงอยู่นะมะม่วงอกล่องนะมะม่วงอกล่องที่เราเตรียมไปเราจะไปปอกที่ค่ะ นี่จ้ะ หน้าที่ของกระติ๊บปอกขนุนนะคะ วันนี้ก็เป็นงานบุญนะคะ บุญทำบุญตายายนะคะ ปู่ย่านะคะปลาแจกญาติพี่น้องนะคะ นี่จ้ะอันนี้ไปแจกญาติพี่น้องเด้อทุกคน อันนี้ก็ถวายพระนะคะทำบุญนะจ๊ะกล่องใหญ่ก็ถวายพระจ้า
หน้าปลาจ้า
เสร็จแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์นะคะ ทุกคนว่ารสชาติหวานไหมคะ โอ้หวานจ้ะทุกคนหวานมาก หวานหวานหวานค่ะ นี่จ้ะปอกขนุนนะคะ เพื่อเราจะเอาไปทำบุญนะคะปอกเตรียมของส่วนอื่นจ้า นี่จ้าทุกคนกระติบก็ปอกขนุนนะคะ ก็แจกญาติพี่น้องเนาะ นี่จ้าส่วนของแม่กระติบนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมน้องกระติบสวัสดีจ้า งานบุญจ้า นี่จ้ะหน้าที่ของกระติบก็ปอกขนุนจ้าทุกคน ส่วนน้องสาวก็ทำกับข้าวจ้าทุกคนน้องสาวนะคะ ก็เดินทำกับข้าวแล้วก็ใส่กล่องแจกญาตินะคะ ใส่กล่องเอาไว้แจกญาตินะคะ ขนุนนะคะ แล้วก็ใส่กล่องแจกญาตินะคะ ใส่กล่องเอาไว้แจกญาตินะคะ ขนุนนะคะจิ๊บชอบกิน ไม่ใช่ขนุนนะคะ ทุกคนซังที่เป็นซังใหญ่ ๆนะคะ ที่ติดกับยวงขนุนนะคะ อร่อยมากค่ะ จิบกาแฟไปด้วยนะคะ ทุกคนทำไปจิบไปใหญ่ ๆ ได้เยอะมากเลยค่ะ แจกญาติพี่น้องด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้กล่องนี้ใส่ถวายพระนะคะ ใส่ถวายพระทำบุญจ้าแม่ย่าจัดใส่กล่องเองค่ะ <laughs> ได้มาไหว้ด้วยค่ะ โอ้โห นี่จ้าทุกคนแล้วก็เตรียมมะม่วงนะคะ ด้านหลังเตรียมมะม่วงอยู่ค่ะ ยืนเตรียมมะม่วงอยู่นะมะม่วงอกล่องนะมะม่วงอกล่องที่เราเตรียมไปเราจะไปปอกที่มากค่ะ ทุกคน อาสามาปอกขนุนนะคะ วันนี้ ปอกไปเลยจ้าแล้วก็คัดพวงสวยๆนะคะ ไปทำบุญนะจ้านี่จ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองลูกค้าหอยนะคะ ก็จะแบบว่านึ่งนะคะ ต้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเอาเชือกออกให้เรียบร้อยจ้า อาสานะคะ น้องสาวนะคะ จะเป็นคนค้าหอยนะคะ ก็จะแบบว่านึ่งนะคะ ต้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเอาเชือกออกให้เรียบร้อยจ้า อาสานะคะ น้องสาวนะคะ จะเป็นคนค้าหอยนะคะ ก็จะแบบว่านึ่งนะคะ ต้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเอาเชือกออกให้เรียบร้อยจ้า อาสานะคะ น้องสาวนะคะ จะเป็นคนติ๊บชอบกิน ไม่ใช่ขนุนนะคะ ทุกคนซังที่เป็นซังใหญ่ ๆนะคะ ที่ติดกับยวงขนุนนะคะ อร่อยมากค่ะ จิบกาแฟไปด้วยนะคะ ทุกคนทำไปจิบไปติ๊บชอบกิน ไม่ใช่ขนุนนะคะ ทุกคนซังที่เป็นซังใหญ่ ๆนะคะ ที่ติดกับยวงขนุนนะคะ อร่อยมากค่ะ จิบกาแฟไปด้วยนะคะ ทุกคนทำไปจิบไปค้าหอยนะคะ ก็จะแบบว่านึ่งนะคะ ต้มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเอาเชือกออกให้เรียบร้อยจ้า อาสานะคะ น้องสาวนะคะ จะเป็นคนมากค่ะทุกคน อาสามาปอกขนุนนะคะ วันนี้ ปอกไปเลยจ้า เราก็คัดพวงสวยๆนะคะ ไปทำบุญนะจ้านี่จ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองลูกนี่จ้าสวยๆนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้าปลานะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงเด้อทุกคน ยั่วๆจ้าข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงอกล่องนะคะ แล้วก็จะมีหน้าใจร้อนค่ะทำอะไรก็หลุดไปหมดนะคะอาติ๊บก็เลยต้องมาทำแทนนะคะ ทุกคนกุ้งตัวใหญ่มากนะคะ กุ้งที่บ่อเราเองค่ะทุกคนมี 12 ตัวก็แบ่งๆกันนะคะค่ะ นี่จ้ะ หน้าที่ของกระติ๊บปอกขนุนนะคะ วันนี้ก็เป็นงานบุญนะคะ บุญทำบุญตายายนะคะ ปู่ย่านะคะ ใหญ่ ๆ ได้เยอะมากเลยค่ะ แจกญาติพี่น้องด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้กล่องนี้ใส่ถวายพระนะคะ ใส่ถวายพระทำบุญจ้าแม่ย่าจัดใส่กล่องเองค่ะ ไม่ได้ทานหรอกข้าวค่ะ ทานขนุนไปแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ ก็อร่อยแล้วหวานปลาแจกญาติพี่น้องนะคะ นี่จ้าอันนี้ไปแจกญาติพี่น้องเด้อทุกคน อันนี้ก็ถวายพระนะคะทำบุญนะจ๊ะกล่องใหญ่ก็ถวายพระจ้า
หน้าปลาจ้า
เสร็จแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์นะคะทำบุญงานบ้านย่าค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปงานบ้านย่ากันนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะเช้านี้ตอนตี 4ก็เตรียมของเตรียมอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะต้องไปทำแล้วก็ใส่กล่องแจกญาตินะคะ ใส่กล่องเอาไว้แจกญาตินะคะ ขนุนนะคะทุกคนว่ารสชาติหวานไหมคะ โอ้หวานจ้ะทุกคนหวานมาก หวานหวานหวานค่ะ นี่จ้ะปอกขนุนนะคะ เพื่อเราจะเอาไปทำบุญนะคะปอกนะคะ ทุกคนว่ารสชาติหวานไหมคะ โอ้หวานจ้ะทุกคนหวานมาก หวานหวานหวานค่ะ นี่จ้ะปอกขนุนนะคะ เพื่อเราจะเอาไปทำบุญนะคะปอกปลาแจกญาติพี่น้องนะคะ นี่จ้ะอันนี้ไปแจกญาติพี่น้องเด้อทุกคน อันนี้ก็ถวายพระนะคะทำบุญนะจ๊ะกล่องใหญ่ก็ถวายพระจ้า
หน้าปลาจ้า
เสร็จแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์นะคะ มากค่ะทุกคน อาสามาปอกขนุนนะคะ วันนี้ ปอกไปเลยจ้า เราก็คัดพวงสวยๆนะคะ ไปทำบุญนะจ๊ะนี่จ้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนสองลูก แล้วก็ใส่กล่องแจกญาตินะคะ ใส่กล่องเอาไว้แจกญาตินะคะ ขนุนนะคะ แล้วก็ใส่กล่องแจกญาตินะคะ ใส่กล่องเอาไว้แจกญาตินะคะ ขนุนนะคะ งานบุญจ้า นี่จ้ะหน้าที่ของกระติบก็ปอกขนุนจ้ะทุกคน ส่วนน้องสาวก็ทำกับข้าวจ้าทุกคนน้องสาวนะคะ ก็เดินทำกับข้าวแล้วก็ใส่กล่องแจกญาตินะคะ ใส่กล่องเอาไว้แจกญาตินะคะ ขนุนนะคะ นะคะ ทุกคนว่ารสชาติหวานไหมคะ โอ้ หวานจ้ะทุกคน หวานมาก หวานหวานหวานค่ะ นี่จ้ะ ปอกขนุนนะคะ เพื่อเราจะเอาไปทำบุญนะคะ ปอกที่งานจ้า ไปปอกที่งานนะคะ เวลาจะถวายพระจ้า ไม่งั้นเดี๋ยวมะม่วงจะดำนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้ะ แกะไปเรื่อยๆนะคะ แกะไปก็เม้าท์มอยไปจ้า ทุกคน นี่งานบุญจ้า นี่จ้ะ หน้าที่ของกระติ๊บก็ปอกขนุนจ้ะทุกคน ส่วนน้องสาวก็ทำกับข้าวจ้าทุกคน น้องสาวนะคะ ก็เดินทำกับข้าวแล้วก็แจกญาติพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ส่วนของแม่กระติ๊บนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมน้องกระติ๊บ สวัสดีจ้า ทำบุญนะคะ หรือไปไหว้นะคะ นี่เลย เตรียมไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีเวลาเรื่องกินเรื่องคุยนะคะ เรื่องกินมาก่อนอันดับแรกนะคะ น่าจะอิ่มก่อนนะคะ ทุกคน น่าจะนะคะ ทุกคนว่ารสชาติหวานไหมคะ โอ้ หวานจ้ะทุกคน หวานมาก หวานหวานหวานค่ะ นี่จ้ะ ปอกขนุนนะคะ เพื่อเราจะเอาไปทำบุญนะคะ